ไม่ได้แต่งตั้งโดยพลเอกจักรทิพย์แต่ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวท่านท่านก่อน ไม่เป็นความจริงเพราะว่าสามีท่านเนี่ยขึ้นโดย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ อาวุโส แต่ปกติ ตำรวจรู้กันขึ้นโดย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต้องขึ้นผู้บัญชาการประจำ แต่สามีท่านขึ้นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ถ้าไม่ใช่คนของผบ.ไม่มีทางขึ้นผู้บัญชาการหลักได้ ตำรวจรู้ดี ท่านอย่าบิดเบือนข้อเท็จจริงนะครับสองนะครับ ฝากอาจารย์นะครับ ต่อให้ผมได้ข้อสอบนี้มานะ ต่อให้ผมเปิดอ่านเลยนะ ถ้ามันเป็นข้อสอบ ที่สอบไปแล้ว คือข้อสอบเก่า ไม่ได้ใช้สอบในวันต่อไปกราบเรียนอาจารย์ให้ความเป็นธรรมอาจารย์ไม่อาจารย์ไม่ควรจะมาวันนี้อาจารย์เป็นเหยื่อที่ที่ถูก ใครให้มาก็ไม่รู้ ผมก็ต้องเรียนอาจารย์ว่า ต่อให้ผมได้ข้อสอบอันนี้แล้วผมเปิดอ่านเลยนะ นะแล้วผมลอกมาเลยเนี่ยนะ ข้อสอบอันนี้ไม่ได้ใช้สอบในขณะที่ผมสอบต่อไปเขาเรียกว่าแนวข้อสอบเก่า แล้วข้อที่จริงก็ไม่ใช่ความจริง นางสาวคัด ก็ไม่ได้ให้ข้อสอบกับดรนิด แล้วผมก็ไปที่จุฬาวันนั้นแล้วนางสาวคัดก็ให้ข้อสอบกับตำรวจชั้นประทวน มันต้องแจ้งข้อหาตำรวจชั้นประทวนลูกน้องผม แต่ก็ไม่ได้แจ้งผมถามว่าอาจารย์ปรินาเป็นนักกฎหมายทำไมฟังความข้างเดียว ทำไมไม่ไปไม่ไม่สอบถามข้อเท็จจริงครบรอบด้าน
ท่านท่านสุรเชษฐ์ใจเย็นๆนะครับเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวหมดหมดหรือยังครับท่านสุรเชษฐ์ครับหมดแล้วนะครับ
หมดแล้วของขึ้นแล้ว